สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง ทักทายพี่น้องทั่วโลกจ้าทักทายสุขสุขคน FC ของแกบนสมมุมสุขแกนะคะทักทายไปยังเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาวนะคะพม่ากัมพูชาเวียดนาม ทักทายไปหา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างประเทศทุกประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ยายบนเฮ็ดนี่หยังวะติ นี่ยายบน มาปอกหอมแกะหอมพี่น้อง หอมแดงหอมแดงซึ่งมันแบบ ยังสดๆอยู่แหม หอมสดๆอยู่ พี่น้องบัดนี้ทั้งเฮ็ดทั้งน้ำตาแตก ทั้งเฮ็ดทั้งน้ำตาแตกพี่น้องเอ้ยหอมแดง เอาไว้เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่เฮาเตรียมอุปกรณ์ไว้นี่เตรียมวัตถุดิบเอาไว้ว่าสิเฮ็ดอัน พริกปลาร้าบองพี่น้องเฮ็ดปลาร้าบอง ชุดใหม่เพราะว่าชุดที่เฮาเฮ็ดโพดขายไปนั่นเหมือนเบิดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องมื้อเช้าส่งกิโลหนึ่งเป็นกิโลเนาะถุงละครึ่งโลสองถุง เมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวานนี่ก็ออกไปส่งตลาดนะคะไปส่งอันอำเภอเมืองยาง บัดนี้มันก็เหลืออยู่หมู่เป็นโลเนาะพอดีสองถุงสุดท้าย ก็เลยได้ส่งมื้อเช้านี่พี่น้อง นี่ยายบนพอดีได้กระปุกมาแล้วเมื่อวานนี่ไปแล้วไปเอากระปุกจากร้านที่ เคยไปเอาน้ำเพิ่นประจำ กระปุกมาใส่เนาะ ก็เลยมานั่งเฮ็ดเมื่อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปจักคลิปพี่น้องเพราะว่าหยังเมื่อวานนี่ยายบนพาผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่ล่ะพวกอาพวกยาย ไปเอายาไปเอายาตามหมอนัดนำวันนี้เจ้าของก็ไปเอ็กซเรย์ตรงนี้พี่น้องเอ็กซเรย์แขนเห็นบ่แขนมันบวมนี่ ไปเอ็กซเรย์แขน มันบวมมันเจ็บเวลาเฮาเฮ็ดอิหยังแบบ ยกอิหยังหนักๆผิดท่าเนี่ยมันสิป้ามันสิปวดแล้วยามคืนก็นอนบ่ได้พี่น้องเพราะว่าแขนยายบุญเคยหัก แขนหักแล้วบัดนี้ เฮามาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ บ่อยู่บ่เซายกของหนักมันก็เลยเฮ็ดให้ อักเสบประมาณนั้นล่ะ ไปเอ็กซเรย์เบิ่งแล้วเมื่อวานหมอก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหมอกระดูกบ่ได้เป็นหมอเฉพาะทางแล้วก็ ฟิล์มเอ็กซเรย์อันเก่าที่มันหักที่แรกก็บ่รู้ว่ามันเป็นรูปทรงแบบใด มันบ่มีฟิล์มมาเปรียบเทียบเพิ่นก็เลยบ่มั่นใจว่ามันแตกหักแบบใดจั่งซี้นะ ก็เลยจัดยามาให้ จัดยาเอ็กซเรย์แล้วก็จัดยา แก้ปวดยาแก้อักเสบยาอิหยังดอกหลายตัวอยู่พี่น้องเป็นเม็ดแคปซูลมีแต่เม็ดใหญ่ๆเพิ่นว่าคันกินเบิ่งแล้วมันบ่เซาหรือว่ามันเป็นจั่งใดเนาะภายใน2 อาทิตย์นะคะไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง นะคะไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปอันเพิ่นสิไอ้ส่งตัวไปหาหมอกระดูกโดยตรงที่จังหวัดบุรีรัมย์ว่าซั่น ยายบนก็โอ้ยอย่าให้ได้ไปฮอดพุ่นเถอะเนาะ วันนี้เมื่อคืนเลยมากินยาพี่น้องมากินยา กินยาแล้วก็นอน ปรากฏว่ายามันไหลมันยามันกุมนอนบ่หลับ นอนบ่หลับพี่น้องจนดึกเช้ามาบัดนี้ อาการบ่ดี มื้อเช้านี้ลุกขึ้นมากวาดบ้านแล้ว ลุกขึ้นมากวาดบ้านแล้ววินสิฮาก มงเมงมงเมงเข้าสิล้มสิวินบัดนี้ก็เลยแบบ ฟ้าวไป ชงกาแฟนะคะไปชงกาแฟก็กินบ่ได้กำลังกินกาแฟอยู่บ่เบิดพอครึ่งแก้วสิฮากขึ้นก็เลยชงยาหอมกิน แล้วก็กินยาแก้อาเจียนยาแก้ฮากแล้วก็เข้ากลับเข้าไปที่นอนต่อนะพี่น้อง จนเที่ยงนะคะจนเที่ยงยายบลจั่งค่อยลุกมาได้ ลุกได้ก็เลยมาปั้นกินข้าว กินข้าวแล้วก็กินยา อาบน้ำอาบในแล้วก็เลยมานั่งเฮ็ดอันนี้ล่ะพี่น้องบ่อยากนอนหลายย้านมันแบบว่าเฮานอนหลายย้านมันทรุด ย้านมันเป็นอันนั้นต่อนะ เพราะว่าถามว่าเป็นหยังคือจั่งเป็นวินเป็นเวียนได้ไปเช็กร่างกายได้รู้บ่ว่ามีโรคประจำตัวอิหยังบ่เนาะ โรคประจำตัวยายบลนี่เป็นระดับน้ำในหูบ่เท่ากันพี่น้อง ตอนที่ว่าอยู่ภูเก็ตน่ะ ตอนที่เผาตะบิวแล้วน่ะถ้าผู้ใดติดตามเนาะก็สิรู้ มื้อนั้นยายบลได้โทรเอิ้นรถนั่น1669มารับเอาฮอดอยู่บ้านนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นขึ้นแบบกะทันหัน โรคนี้เนาะโรคระดับน้ำในหูบ่เท่ากันนี่ถ้ามันเป็นขึ้นมานี่มันบ่ได้บอกได้เตือนได้บอกได้กล่าวเฮาเลยเด้พี่น้อง อยู่ดีมันก็เป็นขึ้นมาเลยวินมงเมงมงเมงฮาก บ้านหมุนบ้านหยังเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็มงเมงอยู่นี่ นั่งอยู่นี่ก็เป็นมงเมงอยู่ว่าเถาะ พยายามค่อยๆเฮ็ดแบบบ่หันแบบกะทันหันบ่ลุกแบบกะทันหันจั่งซี้เอา ค่อยเฮ็ดค่อยอันนั้นเอานะพี่น้อง มื้อวานบ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้ทักทายบ่ได้อิหยังเลยกับพี่น้องเลย ยายบลก็ ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ละมื้อก็ไปอยู่คันร่างกายเราดีก็ ถ้าบ่มีธุระอิหยังก็ไปหั้นไปนี่ อาการบ่ดีก็จั่งซี้แหละบัดนี้ยายบลสิเฮ็ดตัวนี้อีกบัดนี้ สิเริ่มเฮ็ดชุดใหม่ล็อตใหม่แล้วสำหรับ พริกปลาร้าพริกปลาทูเนาะ ปลาร้าบอง ปลาทูแมงดาปลาทู พริกผงพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาเนาะ ยายบลก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆพอได้ ค่า ใช้จ่ายค่านั่นค่านี่ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป อากาศเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว นะคะอากาศเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว โอ้ยเฮ็ดจั่งแสบตาพี่น้องเอ้ย อากาศร้อน แต่ยามมื้อเช้าก็ยังมีเย็นหน่อยๆอยู่นะคะอากาศตอนเช้ากำลังดี ผัก ที่หว่านไว้ที่หว่านเม็ดมันไว้ยังบ่ทันได้ไปหดมื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปหดผักอยู่พี่น้อง อันนี้หัวใดสีใหญ่ๆจั่งซี้เราก็สิหั่นหัวใหญ่ๆจั่งซี้เราก็สิหั่นฝอยๆพี่น้องหั่นฝอยๆแล้วก็เจียว แต่เราเฮ็ดใส่อันปลาร้านี่เราสิคั่วเอา หัวน้อยๆประมาณนี้พี่น้องนี่ ถ้าหัวน้อยๆประมาณนี้เราสิคั่วนี่ ประมาณนี้ เราคั่วเอาเลยคั่วแล้วก็จั่งค่อยเอามา ปั่น เอามาปั่นมาบด ใส่ปลาร้า แต่ว่าหัวใหญ่ๆที่เราเจียวนี่เราจะเอาผสมกับ อันนั้นให้มันหอมพริกปลาทูพี่น้องให้มันหอม แล้วเราก็จั่งเอาไปคั่วไปผัดให้มันแห้งให้มันเป็นผงๆเก็บไว้ได้โดน สำหรับพริกปลาทูเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงคนเป็นไข้เป็นหนาวพี่น้องเอ้ย เป็นไข้เป็นหนาว ลูกหลานจะว่าอันใดเป็นอันใดไข้แล้วงมส้มแซวนำกันไปเบิดเอาโลด หลานน้อยก็พอ หลานน้อยก็พอหลานน้อยยายก็พอยาย คุณแม่มันรออยู่หลังบ้านเอากันอยู่หลังบ้าน เสียงไห้กันแซวๆอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเฮาที่ ติดตามเนาะแล้วก็ถามข่าวถามข่าวมา ถามเรื่องฝอก็มีแต่ยายบุญบอกปฏิเสธนะคะว่าเรื่องฝอนี่ จะบ่เว้าเนาะ จะบ่เว้ายายบุญก็จะ ไปทางหลังไมค์ไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากรู้อิหยังก็ถามมาแต่ว่าก็ ยายบุญจะบ่ว่ามาเอาออกสื่อตรงนี้นะคะ บ่ออกสื่อ เซาเว้าตรงนี้ คร้านโดนบูลลี่คร้านโดนดราม่า ยอดวิวบ่ได้ก็ช่างมันเถาะพี่น้องเพื่อความสบายใจของเราเองเฮ็ดไปแล้ว ก็มีตั้งแต่คนเขามาคอมเมนต์ไปในทางที่มันบ่ดี ลางคนก็ว่าทำใจกว้างนะยายเพิ่นเตือนมามันบ่แม่นเตือน ยายบุญก็เลยวิเคราะห์เบิ่งแล้วนะคะ อ่านแล้วใช้วิจารณญาณเบิ่งแล้วมันบ่ใช่ ยายบุญก็เลยเซาเว้าแต่ก็ยังมีคนอยากรู้นะคะถามมาอยู่เรื่อย ยายบุญก็ขอตอบตรงนี้นะว่านะคะ สิบ่เว้าอีกนะคะเรื่องนั้นจะบ่เว้าอีกแล้วเรื่อง ฝรั่งน่ะ ได้ก็เอาบ่ได้ก็ช่างมันพี่น้องได้ไปก็ไปบ่ได้ไปก็บ่ไปโควิดช่วงนี้บ่ว่าแต่ประเทศใด ประเทศเราก็สิตายคือกันยากอยู่ ให้มันเป็นไปตาม ยถากรรมให้มันเป็นไปตามบุญวาสนาเถาะสิ้นชะตาเถาะเนาะแม่นบ่พี่น้องว่า ยายบุญบ่ซีเรียสอิหยังดอกแต่คนหั้งมา ซีเรียสนำ คอมเมนต์มาให้เราปวดหัวอย่างคักพี่น้องเอ้ย เลยเซาเว้าแล้วล่ะนะคะเซาเว้าแล้ว ยายบุญก็สิ ถามข่าวถามคราว กับพี่กับน้องมื้อละคลิปละหยังไป รายได้บ่ได้ก็สร้างมันเถาะกับ YouTube น่ะมันก็บ่ได้หลวงได้หลายอิหยังดอก นานทีปีหนจั่งค่อยได้หลักหมื่น บ่ได้ทุกเดือนพี่น้อง เดือนนี้ที่ตัดไปแล้วนี่ก็บ่ได้กี่บาทดอก ไปออกวันที่22คนที่เฮ็ด YouTube ก็สิรู้ดีนะคะคนที่เฮ็ดแล้ววิวบ่ได้เขาเจ้าสิรู้ดีว่า มันเป็นจั่งใดการ สร้างรายได้จาก YouTube เนาะ บ่ได้หลวงได้หลายหยังมากมายดอกพี่น้องวิวเราหลักพันหลักร้อยหลักพัน ถ้าหลักแสนหลักล้านน่ะแม่นอยู่ เขาเจ้าก็ได้อีหลีน่ะ แต่ว่าหลักวิวของเราแค่หลักพันนี่ มันบ่ได้ดอก ส่วนสิได้100เซนต์มาเป็น1ดอลลาร์ ส่วนสิได้100ดอลลาร์เขาจั่งสิโอนให้คันบ่ได้100โอนดอลลาร์เขาก็บ่โอนเด้พี่น้อง เขาก็สิทบไว้หั้นเด้ ลางคนก็ห่วงด้วยความจริงใจล่ะ ห่วงอยากให้เราเฮ็ด ให้ได้ยอดวิว ลางคนก็ว่าเฮ็ดคือช่องสาวเฉิมเด้อเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ยายบนมันก็บ่สะดวกคือเพิ่นพี่น้องเพิ่นน่ะสาวเฉิมเพิ่นไปกับนายหูดำผู้ผัวเพิ่นก็เป็นผู้ถ่ายผู้เมียเพิ่นก็เป็นผู้เฮ็ดอันนั้นอันนี้ไปเพิ่นก็เลยแบบว่าเป็นคู่บัดดี้เป็นคู่อันนั่นกันได้หั้นนะ บัดนี้เจ้าของน่ะเฮ็ด จักสิให้ผู้ใดถ่ายให้หัวเดียวก็เทียมลีบ หัวเดียวก็เทียมลีบพี่น้อง ให้เขาเฮ็ดซอยให้เขาเฮ็ดนำเขาถ่ายเขาก็บ่เข้าใจถ่ายจั่งซี้นะ มันก็เลยแบบยากๆก็เลยเฮ็ดไปตามยถากรรมนี่ล่ะผู้ใด เพิ่นอีโตนเพิ่นมักเพิ่นมักเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นก็เลื่อนผ่านไปก็บ่ว่ากันล่ะพี่น้อง ยายบนก็สิเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไปจั่งซี้ล่ะตามภาษา มื้อนี้มาทักทายซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยมาให้เห็นหน้าเห็นตากันมาถามข่าวถามคราวกันไปซะละ เป็นจั่งใดผู้ทางเมืองนอกเมืองนาก็ได้ อากาศหนาวหนาวหิมะเซาลงไปฝน เซาตกไปซั่นเดะ อยู่บ้านเราเริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วโอ้ยหน้าร้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อดอกจานกำลังบานเต็มทุ่งแล้ว เดี๋ยวว่างๆยายบนสิไปหาถ่ายดอกจานข้างทางมาให้เบิ่งงามงาม ดอกจานดอกพะยอมกำลังบาน จักหน่อยก็ ค้อนกะตาแบกไม้สาวหาแหย่ไข่มดแดงตั่ว ชีวิตบ้านๆหากินนำตามธรรมชาติ อาหารตามฤดูกาล แหย่ไข่มดแดง เริ่มฝนเริ่มตกเริ่มโหยก็หาเก็บอัน ดอกแค ดอกแคนาดอกขาวๆนั่นพี่น้องเอามาลวกเอามาซุปเอามาซั่ว ดอกขาวๆขมอำลำ มันโลนไปเก็บเอา นำหัวไร่ปลายนา ชีวิตบ้านเฮาเป็นจั่งซั้นล่ะ อะไรน้องฟาง
หยิบ
ฮะ
อันนี้เปาชอบกิน
อ๋อทำไมเอามาทีละเยอะขนาดนี้ล่ะลูกสวัสดีทักทาย
จะ
FC หน่อยนั่นเร็ว สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะโอเคไป หลานพี่น้อง อันเพิ่นดีใจหลายยายปุกกี้เพิ่นสิส่ง ชุดส่งเสื้อผ้ามาให้อีก มื้อนั้นเพิ่นส่งมาเป็นของน้องเปาแล้วก็เป็นชุดกันหนาว เสื้อผ้าอันสไปเดอร์แมนเพิ่นของเด็กน้อย เขากำลังฮิตเพิ่นน่ะมักคัก นุ่งก็บ่ถอดบัดนี้ผู้พี่สาวนี่ยังบ่ทันได้ได้ ยายปุกกี้เพิ่นอยู่ฝรั่งเศสเพิ่นก็เลยส่งรูปมาให้เบิ่งใหม่เพิ่นเลยสั่งทาง อินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ให้ใหม่ทางเพจให้ใหม่เขาว่าก็สิส่งให้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ ดีใจว่าซั่นนางงาม เอาละพี่น้องอะยายบนก็สิ จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะมื้อนี้มารายงานตัวทักทายกับพี่กับน้องซื่อดอกว่าเฮ็ดอิหยัง นั่งปอกหอมให้พี่น้องมื้นตา หน่วยใหญ่ก็บ่ได้น้ำตาไหลอยู่เงียนๆอยู่โอ้ยได้ให้ย้อนหยังก็บ่ได้ให้ได้ให้ย้อนแนวนี้ย้อนหอมย้อนหอมพี่น้องได้ให้ย้อนหอม โอเคนะพี่น้องเนาะบ๊ายบายจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะ